ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีกับเรา ในช่องพังแม่มูลนำโชคอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับแม่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ เข้าสู่บ้านพังแม่มูลครับ วันนี้กินมากพลังเยอะครับ ต้นไม้ล้มทับทางเลย เพื่อจะได้ไม่มูล เอ๊ วันนี้มีพลังครับ ต้นไม้ล้มสองต้นเลย โอ้ย พลังเหลือเฟือประสัน ต้นอย่างต้น บักเซี่ยว ช่วงนี้พลังข้าวเหนียวเยอะแยะครับ งานเข้าอีกแล้ว ผลงานเมื่อคืน <laughs> กินหลายแห้งหลาย กินเยอะ พลังเยอะ ก็ลองวัดกัน วันนี้ก็เลยวัดกับต้นไม้ดูครับ ว่ามันจะหักบ่ มันจะล้มไหม นี่คือจอมยุทธได้ อืมเนาะ อึบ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  ขั้นขั้นถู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 ขั้นขั้นอืม ลมกินหักซะบ่ พลังข้าวเหนียว อันนี้ก็ต้องแสดงพลังกันหน่อยแล้ว อ่า ต้องออกกำลังกายแต่เช้าแล้ววันนี้ กินหลายพลังหลายเขาวะ เดี๋ยวได้ใช้พลังกันครับงานนี้ เดี๋ยวได้งัดกันแล้ว กินเยอะพลังก็เยอะ ทำลายกันหน่อยทำลายพลังก่อน งัดเข้ามาเลยงัด งัด งัดเข้ามาทางในเลย มามาจะได้ทำงานกัน มางัดมา มาใช้พลังกันหน่อย งัดออกข้างเลย
ไป
งัดไป
ไปดิ ไป
เอา
ตรงไหน
งัดถมกันไปเลย เออเอา เอา เออ มาตั้งพี่บาทนี่
ไป
อืม
ไป
ไป ไป จอมยุทธได้นี่ อืม เอา เออ เอาอีก
ไป
อีก
ไป
ขัดไป ขัดเล่นเล่นได้เอา ทำความสะอาดเลย อีกทีหนึงอีกหน่อยหนึง
ไป
หน่อยหนึง
ไป
เอา เออพอพอ มันจะดีได้ ถอยเออ ดีแต่คน ขัดลงขัดไป ขัดไปไหม ขัดไปเลย เอา ถอยไหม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  เอาได้หนึ่ง
ไป
เอา เออเอา นี่เนาะ <laughs> งานหน่อยน้ำ ถอยถอยถอยก่อน เออกินเองทำเองก็ต้องเก็บเองสิครับท่าน เออ เก็บเลย เก็บเลยเก็บแต่เท่าเลย ไปหมดแล้ววะ เอ้ยไม่น้อยนะ เอาออกจากทางก่อน เอออ่านละ เก็บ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 เลย ทำความสะอาดด้วย ปะ ไปพอแล้ว แค่นี้ก็สะอาดแล้ว มาเอาข้าวเหียน ไปชูพลังแล้ว
<laughs> เหมือนยังไปเครื่องนึง
นี่หมดพลังแล้วจะกินได้อีก ฝากด้วยนะครับฝากแม่ๆทุกๆท่านเลยด้วยครับเด้อแม่ๆท่านใดแวะผ่านมาครับ แวะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามครับฝากกดหัวใจครับฝากกด subscribe ครับให้ช่องเล็กๆด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม